โอเคทุกคนมาลุยกันดีกว่า รอบนี้จะได้เล่นสายอะไรกัน เดี๋ยวมาลุ้นกันกับ skill Branch Band ก็แล้วกัน นะฮะ มี Attack Dodge Wood แล้วก็ Crit ผมไม่ได้เล่นอัศวินโต๊ะกลมมานานแล้วเนี่ย ผมคิดถึงนะ เดี๋ยวจะเล่นโล่พิษให้ดู นะ เดี๋ยวผมจะเล่นโล่พิษให้เพื่อนๆดูนะ จะเล่นโล่สปิริตแล้วก็พิษ นะ มันไม่มีวูดทุกคน ฉะนั้นโล่ผมจะคงกระพันประมาณนึง ถ้าไม่เจอสายเวทโหดๆนะ อันนี้จะเป็นการ up level สุ่ม เอามาผมชอบ มีคนเล่นพิษ ผมต้องไปแย่งสายพิษกับคุณป้าพิษคนนี้ ต้องไปแย่งสายพิษ เดี๋ยวจะไป มี ulti มาด้วยนะ อืมฮึ ไอ้นี่เวท ไอ้นี่แปลงเลือดไปเป็นโล่ ไอ้นี่สายคริ ตีคริแล้วติดพิษ ไม่โอว่ะ อืม เอาไงดี อ่า ตีคริแล้วติดพิษ ผมอยากเล่นโล่พิษ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ขอ refresh ไม่ไหว ทำใจไม่ได้ แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าเอาสปิริตนะ แปลงเลือดไปเป็นโล่ ซึ่งโอเค กูเจอสายพิษ น่าจะแพ้ครับผม หมายถึงผมนี่แหละ น่าจะแพ้ เพราะว่าผมเป็นคนลดเลือดผมเองเรื่อยๆ แล้วก็ที่สำคัญพิษมันไม่โดนโล่นะ โอเค ดูทรงแล้วผมน่าจะเละทุกคน อืม อีโดนไปทีนึง โดนทีละสองสามร้อย ไอ้ว่าเอ้ย แอะเรียบร้อย ติดพิษแตกนะ damage จากพิษหกร้อยกว่า โล่เจ็ดร้อยผมไม่ได้ช่วยอะไรเลย ขอบคุณครับ เอ่อ Spirit Max อืม ไอ้นี่ Spirit Healing เอา Spirit Healing แล้วก็เอา Refresh แล้วก็เอา Spirit ติดพิษ แล้วก็เดี๋ยวอัน เดี๋ยวเอา ulti แล้วก็ได้โล่เพิ่มก็แล้วกันนะ อันนี้แปะพิษ รอบนี้เล่นได้ไม่ค่อยสวยเลยทุกคน เพราะว่า ผมยังไม่มี damage เลยนะ โล่ก็ไม่มาสักอันเลย base shield ไม่โผล่มาเลยว่ะ แล้วการที่ผมลดเลือดอย่างเงี้ย แล้วผมไม่มีฮิลมันเป็นอะไรที่แย่สำหรับผมมากๆ ผมจะโอเคมากๆเลยถ้าผมเจอสายกายภาพ แต่ว่าตรงเนี้ยมันจะมีสายที่เป็นพวกเวทอยู่เนี่ย เนี่ยคนเนี้ยเล่นเวท คุณป้าพิษนี่ก็กึ่งกึ่งเวทพวกนี้นะ อันนี้ผมน่าจะชนะไม่น่าจะยาก เอ้า กูปากดีว่าจะชนะเอาแล้ว อันนี้ ulti แล้วก็แปะพิษ ulti แล้วเอาโล่นะ แล้วก็ทุกครั้งที่ได้โล่มีโอกาสแปะ freeze ไอ้นี่ heal จากเลือดที่สูญเสียไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอาแปะ freeze Frost Shield อืมฮึ ไอ้นี่ทุกครั้งที่ติด cri จะได้โล่ เดี๋ยวเอา shield freeze นะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าผมมีโอกาสแปะ freeze ได้เท่าไหร่ โล่จะมาเรื่อยๆ แต่โอกาสที่จะแปะ freeze มันก็จะประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งนะ อ่า ดูจากทรงแล้วที่เลือดอีกฝั่งนึงไม่ลดเลย ผมน่าจะแพ้นะ แปะ freeze ได้ สี่สิบ ง่อยมาก น่าจะไม่รอดนะ โอเค ดูเหมือนผมกำลังจะชนะ ฮิวทันมะเนี่ย ไม่น่าจะทัน เพราะว่าถ้าไม่ตายของเขาเป็น Magic Damage เรียบร้อยจ้า ดี โดนแค่หนึ่งดอก Frost Shield ไอ้นี่แปะพิษ ไอ้นี่ได้ชิลมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะแปะพิษ ไอ้นี่แปะเลย โอ้ แย่แล้วทุกคน เบสชิลไม่มานะ ไม่มาเลย ขอ random อืม healing แล้วก็แปะพิษ รอบนี้เป็นอะไรที่แย่มาก skill ที่ผมต้องการไม่มานะ โอเค น่าจะพ่ายแพ้แบบย่อยยับ เติม S อีเอ้ย ย่อยยับ โล่ไม่มาสักสายเลย ไม่มาแม้แต่อันเดียวเลย ฮะ แสดงว่า damage เขาไม่ค่อยมีนะ โอเค รองบ๊วยเหมือนกันเลยว่ะ damage หนึ่งกับหนึ่ง โล่พันหก ไอ้นี่ refresh ฟรี ยี่สิบห้า ครั้ง เอามาครับ เดี๋ยวจะไปหาสายโล่นะ เงินมี สี่ร้อย โอเค เดี๋ยวจะเอาโล่ทั้ง สี่ร้อย เลย เอา base shield อะอยากได้ หรือไม่ก็ shield smash ก็ได้ shield smash มีโอกาสออกแล้วนะ เพราะว่าผมมี skill โล่ หนึ่งดาวแล้ว โอเค ไอ้นี่ถ้าเกิดผมเจอพวกสายเวทนี่คือเละ อือฮึไอ้นี่โฟเอ่อโล่ freeze ไม่เอาละ ผมจะไปหา base shield ไม่มา ไอ้นี่ healing ไอ้นี่แปลงเลือดไปเป็นโล่ก็เอาก็ได้ใช้ shield smash ขอบคุณครับ อยากได้ base shield ยังไม่มา เอาไอ้เหี้ยเอ้ยในที่สุดก็มาแล้วทุกคน ผมจะได้โล่ห้าหน่วย ทุกๆหนึ่งวิ นะ เย่มาแล้วว่ะ อ่ะโอเค มาดูซิว่ารอบนี้จะดีขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าผมจะมี shield smash มาเรื่อยๆ จากการที่ได้โล่นะ เพราะว่าโล่ผมจะมาเรื่อยๆ มันคือเรื่องจริงทุกคน แม่งเอ้ยในที่สุดก็เริ่มจะมี damage กับเขาแล้ว แต่ว่าเล่นมารอบที่ห้าแล้วครับผม อืม shield smash ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย เป็นอะไรที่ดีมากๆนะ เออ ยังชั่วหน่อย ไอ้เวรเอ้ย มันไม่มี damage แล้วมันสู้เขาไม่ได้ ติดพิษไปสองร้อย ต่อไปผมจะไปหาโล่อย่างเดียวเลย ไอ้นี่เลือดสปิริตเยอะขึ้นดีมาก ไอ้นี่ทุกครั้งที่ได้โล่มีโอกาสแปะพิษก็ดีอีก เอา อ่า base shield ครับผม ไอ้นี่ทุกครั้งที่ heal ก็จะมีโอกาสได้ shield ไอ้นี่ heal เลย ไอ้นี่ก็ heal เรื่อยๆ ไอ้นี่ก็ heal เลย อืมฮึเอา heal แล้วก็มีโอกาสได้ shield ดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าน่าจะเอา shield smash อัดหนักไปอีก คุณป้าพิษคนเมื่อกี้ที่ผมเอาผมสเละรอบนี้ยังไงครับ ดูจากเลือดที่ลดแบบนี้โอเค ดูก็รู้ว่าผมน่าจะสู้ไม่ได้นะ เพราะว่าโล่ ulti ของผมมันทำอะไรไม่ได้เลยครับผม ผมน่าจะแพ้นะ เนี่ยเลือดน่าจะไหลเป็นน้ำเล็กน้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอานะไอ้หมิง เออ เฮ้ยเฮ้ยทำไมรู้สึกเหมือนกับไหวเนี่ย คนนี้เล่นสายโล่ คนไหน ผมนี่วะ ทำไมผมขึ้นมาอันดับสองของ ของสายได้แล้วเนี่ย ไอ้นี่เป็น healing แล้วก็แปะพิษ ผมก็ heal เรื่อยๆอยู่นะ แต่ว่าเดี๋ยวจะไปโล่ก่อนละกันนะฮะ ไอ้นี่ตีแล้วติดคริไม่เอา เอาเลือดสปิริตมากขึ้นครับ โล่จ๋า สายโล่ไม่มาเลยทุกคน ไอ้นี่ถ้าเกิดมีสปิริตก็จะได้โล่มาด้วยเอามาครับ ไอ้นี่ถ้าเกิดทุกๆเลือดหนึ่งร้อยจะได้เลือดสปิริตเพิ่มเติมสี่หน่วย เลือดสปิริตของผมห้าร้อยนะ ก็มันจะมีโล่ออกมาเรื่อยๆ แล้วก็แปะพิษใส่อีกฝั่งหนึ่งทีละเล็กทีละน้อย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เป็นโล่พิษนะเนี่ย ถ้าอีกฝั่งหนึ่งไม่ใช่พวกสาย Magic Damage ผมไม่น่ากลัวมากนะ Shield Smash หนึ่งพัน โอเค ใช้ได้นะฮะ Spirit ดูดซับ Damage สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่ได้อยู่ ไอ้นี่ใช้ได้เลยเนี่ย ต้องบอกว่าได้อยู่นะฮะ โอเค ตอนแรกนึกว่าจะไม่มีเหี้ยมอะไรซะแล้วนะ ไอ้นี่เริ่มต้นจะได้โล่เลย เจ็ดสิบห้า ไอ้นี่ทุกครั้งที่ได้โล่มีโอกาสที่จะแปะ freeze เอาโล่แล้วก็แปะ freeze ก็แล้วกัน ไอ้นี่ทุกครั้งที่เป็นการ healing ก็จะมีการแปะพิษเอามา แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปหาโล่นะ โล่จ๋า อืม Frost Shield ไอ้นั่น Healing แล้วก็เมื่อกี้ก็คือทุกๆเลือด สี่ร้อย ที่มีก็จะมี Damage ที่แรงขึ้น ไอ้คนนี้สายเวททุกคน เขาใกล้จะได้ skill สีทองแล้วด้วยนะ โอ้ย ห้าดอก กูไม่รอดครับผม หมายถึงผมนี่แหละที่ไม่รอดนะ ถ้าเกิดออกห้าดอกอีกรอบนึงผมแตกเลยเนี่ย โอเค แต่ก็น่าจะไม่รอด หมายถึงผมนี่แหละ เออ ห้าดอก ผมแพ้ครับผม ไม่ได้ผิดคาดนะฮะ damage ผมน้อยเกินไป โล่ สองพัน เนี่ย กันไม่ได้เลย อันนี้จะเป็นการ healing อันนี้ก็คือเลือดทุกๆ สี่ร้อย ก็จะมี damage มากขึ้น อันนี้แปะพิษเลย อันนี้ได้โล่ก็จะมีโอกาสแปะพิษ Shield Smash จัดไป ไอ้นี่ทุกครั้งที่โดนโจมตีมีโอกาส สี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะแปะพิษ ผมโดนเรื่อยๆอยู่แล้ว ถูกไหม ฉะนั้นจัดมา ตรงนี้ได้เลือดเพิ่มขึ้น ไอ้นี่ไม้ตายมาไวขึ้นนะ อืม อ่ะ เดี๋ยวจะเอา Def Mastery เอาถึกไปเลย เอาถึกแล้วก็แปะพิษ คุณพี่ขุนขวานเมื่อกี้เขาเล่นผมเละ รอบนี้ผมจะเอาคืนให้เละไปเลยนะฮะ เพราะว่า Shield Smash ของผมมันดอกละ หนึ่งร้อยหกสิบ ครับผม นอกจากโล่ก็จะมีแปะพิษ นี่เพื่อนๆดูดิอีเห็นแล้วเอ็นดูเขานะ Shield Smash ของผมโดนไปพันเก้าเจ๋งปะล่ะ โล่ผมหกร้อยนิดๆ มันเพิ่งเริ่มนะ ความโหดของไอ้หมิง just begin just start แล้วนะ ตอนนี้มี damage จาก Shield Smash แล้วก็ที่เหลือจะไปเอา อุ้ย ตรงนี้ก็คือ up level skill ได้เป็นอีกแปด skill ไอ้นี่ดีมากเลยเนี่ย มันจะทำให้ผม skill สีทองมาไวขึ้นนะฮะ เอา skill ทองเลยดีไหมอ่ะ ที่เหลือจะได้ไม่ต้องกังวลกับโล่ จะได้ไปเอาพิษแทนนะฮะ เอา Def Mastery เอาเลยแล้วกันเนาะทุกคนเนาะ ไม่ต้องไปเสียเวลาอยู่ เอา shield ครับ เอา เอา shield ครับ โอเค และผมรีครั้งหนึ่งอ่ะ ต่อไปผมจะเจอ skill สีทองเลย โอเค เก็บเงินไว้ เพราะยังไงกดมาตอนนี้ไม่มีเงินซื้อนะ ตอนนี้ถึกขึ้น แล้วก็ skill ทองมาแล้วที่เหลือผมจะไปเอาพิษกับสปิริตรัวๆ อืม มา น่าจะเจอคุณพี่อันดับหนึ่งของบอร์ดนี่แหละ เมื่อกี้เขา heal แล้วก็ทำ magic damage ใส่ผม แต่รอบนี้ผมมีพิษใส่เขาแล้วก็ damage จาก Shield Smash นี่ ผมชนะเพื่อนๆคอยดูนะ เออ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเอาพวก skill Magic Defense เพิ่มขึ้นนะ เพราะว่าตอนนี้ผมถึกก็จริง แต่ว่าผมจะแพ้พวกพี่ๆที่ใช้สายเวท แบบไอ้คุณพี่ยักษ์ เนี่ยยักษ์คนเนี้ย ไม่ใช่ เนี่ยยักษ์ที่มัน double multicast พวกนี้นะ Refresh โอเค Final Defense ครับผม จะได้ถ้าเกิดแตกก็จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วก็ได้โล่ หนึ่งพัน นะฮะ แล้วก็เพิ่มโล่ หนึ่งร้อย ทุกๆ ศูนย์จุดห้า วิเป็นเวลา ห้า วิก็คืออีกพันหนึ่งนั่นเองนะ ที่เหลือผมจะไปพิษนะฮะ จะไปสายพิษ อันนี้ เอช พี Strike ไม่ต้องการ อืมฮึ อันนี้ Healing เลือดที่เสียไป ทุกครั้งที่โดนโจมตีจะแปะพิษ แล้วเดี๋ยวเอาอีกครับผม ผมจะให้อีกฝั่งหนึ่งตีผมแรงๆเยอะๆ ชอบซาเดตทุยไม่ใช่ กูจะสวนด้วยความถึกนี่แหละ อ่ะโอเค มาดูนะว่าผมจะชนะเขาไหม ผมมั่นใจว่าผมชนะอยู่แล้ว ชนะจริงเปล่าวะเนี่ย ทำไมเลือดเขาไม่ลดเลยทุกคน โอเค Shield Smash เพิ่งจะออกไปนะ อืม โอเค อ่ะ ตีกันโล่งกันโล่เขามีฮิว ผมก็มีฮิว แต่เลือดเขาไม่ลดเลย ผมน่าจะแพ้นะ เป็นพวก เอช พี Smash เล็กน้อย อ่ะ ผมแพ้ครับผม อุ้ย โอเค อันนี้ damage จากโล่ สี่พันหก damage ที่ผมทำได้ สี่พันเจ็ด damage จากโล่ สี่พันหก ขอบคุณครับ นั่นหมายความว่าไง แสดงว่าพิษแทบไม่โดนเขาเลยเหรอ หรือว่ายังไง อันนี้โล่จะมาเพิ่มขึ้น ได้โล่ก็จะมีโอกาสออก Shield Smash อ่ะ งั้นเอาโล่บ่อยๆนะ อันนี้ถ้ามีการ freezing ก็จะมี freeze damage โอกาสออกน้อยเหลือเกิน refresh อันนี้ เอช พี Strike มันไม่ได้แรงนะ เพราะว่าเลือดผมน้อย เอาโล่ครับผม อืม แล้วก็ตรงนี้รอแป๊บหนึ่ง คุณป้าพิษ โอเค ผมว่าผมสู้ได้นะ เพราะว่าผมมี healing โอเค ชนะครับผม เจ้า Shield Smash ของผมจะทำงานเต็มที่ก็ต่อเมื่อผมจะมี shield มาทีๆ อ่ะ ผมน่าจะชนะ ตอนนี้ shield ของผมยังมา ยังมาช้าเกินไป มาประมาณเกือบวิเกือบวิพวกเนี้ย Shield Smash มันก็เลยยังไม่ค่อยออกนะฮะ โอกาสออกก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคน อ่า Healing Freezing อันนี้ ulti แล้วก็แปะพิษ ulti ผมมาช้านะฮะ ไอ้นี่ทุกครั้งที่มีการ heal จะมี damage ไอ้นี่ทุกครั้งที่มีการ heal ก็จะมีโล่ขึ้นมา เอาโล่นิดนึง Magic Defense เอามาต้องการ ไอ้นี่ตีติด cri ก็จะแปะพิษ ไอ้นี่ Healing เอา Healing ก่อนเลยแล้วกันเนาะ เอา Healing ไว้ก่อน แล้วก็รอบหน้าจะเอาแปะพิษนะ คุณป้าพิษ เลเวลเท่ากัน ผมติด freeze เล็กน้อย โอเค สปิริตผมเลือดน้อยนะ เลือดเขา สามพัน เลยว่ะทุกคน อ่ะ โอเค ดูจากรูปแบบแล้วผมชนะ อ่ะ ติด ulti มาไม่เป็นไร เพราะผมจะมี Final Defense อีกรอบนึง ซึ่งยังไม่ถึงเลยเว้ย ไอ้น้อง โอเค พิษของผมเริ่มจะแรงแล้วนะฮะ นี่ผมกลัวไอ้คุณพี่ multicast คนนี้นะ กลัวเขานะ เพราะว่ามันจะมี multi คูณห้ามา ซึ่งเป็นอะไรที่หนักมาก อันนี้ถ้าเกิดโดนโจมตีก็จะแปะ freeze ไม่ต้องการนะ อันนี้ healing ก็จะมีการแปะ freeze อันนี้ถ้าเกิดมีสปิริตในสนามมันก็จะมีการ healing ผมไม่ต้องการละ อยากได้พิษอ่ะ ไอ้นี่แปลงเลือดไปเป็นโล่ ไอ้นี่ healing จากเลือดที่เสียไป อืม เอา healing เอา healing ไม่ทัน คุณพี่ยักษ์แดงโอเค ผมชนะทางเขามากๆ เพราะว่าการโจมตีของเขาจะเป็นรูปแบบ เอ่อ physical damage ฉะนั้นเผลอๆบางทีเขาอาจจะทำอะไรผมไม่ได้เลยนะฮะ แต่ดูจากการที่ถ้าไม่ตายแกมาไวมากๆ นี่ก็คือน่าจะเล่นสาย ultimate สายครินะฮะ เล่นสายคริ ไอ relic ชิ้นเมื่อกี้ผมยังไม่เคยเล่นนะ เรียบร้อยคุณพี่ยักษ์แดงแตกไปแล้วหนึ่งท่านนะ ไอ้นี่เป็นการ healing เอา healing มาเนาะ healing ultimate แล้วก็ไอ้นี่ก็คือได้โล่เลยเริ่มต้น มันก็ดีใช่ไหม แต่มันไม่จำเป็นแล้วอ่ะ ไอ้นี่ทุกครั้งที่มีการ heal ก็จะมีการแปะพิษ ไอ้นี่ ulti ก็จะแปะพิษ ไอ้นี่ได้โล่เลย ไอ้นี่ทุกครั้งที่มีการ heal ก็จะได้โล่ เอามา buff เพิ่มสาย heal ด้วยก็แล้วกันนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าผมน่าจะเอา เอช พี Poison ลดเลือด เอามาทำเป็นพิษจะได้มี damage มากขึ้น คุณพี่ขุนขวาน รอบนี้ผมว่าเขาน่าจะเละนะฮะ เพราะว่าโล่ของผมมันถึกมาก และที่สำคัญ damage ของผมหนักด้วย ไม่ว่าจะเป็นพิษ ไม่ว่าจะเป็น Shield Smash บอกไว้เลยว่า easy นะฮะ น่าจะบอกตรงๆว่าขาดลอยครับผม เนี่ยเลือดผมฮิวมาเรื่อยๆเลย ยังไม่ลดต่ำกว่าครึ่งนะ อ่ะ ต่ำกว่าครึ่งแล้ว แล้วไงอ่ะ ชนะอยู่ดีนะ อันนี้ผมมั่นใจเพราะว่าผมยังมี Final Defense อยู่นั่นเองนะ มาแล้วว่ะ แล้วพอ Final Defense มา โอ้ยยา ผมนึกว่าผมจะชนะวัตถุเอ้ย Final Defense มาโล่ผมจะมาไวขึ้น เห็นป่ะ พิษ สามพัน กว่า เอช พี Poison ไอ้นี่ทุกครั้งที่ได้รับการ Recovery ก็จะมี Damage ไอ้นี่ทุกครั้งที่ตีก็จะมีการ Healing เอา Recovery แล้วก็ทำ Damage แล้วก็เดี๋ยวไปหาสายพิษกันนะฮะ พิษจ๋า ไม่มาว่ะ ถ้าผมยังอยู่อย่างนี้ มันก็จะไม่เป็นสามดาวโอกาสที่จะได้ skill สีทองก็จะยากขึ้น เดี๋ยวรอรอบหน้าแล้วกัน โอ้ คุณพี่ อุ้ย ออกมาตั้งแต่แรก ออกมาห้าดอก กูว่ากูไม่รอดครับผม ออกอีกรอบนึงผมก็น่าจะแพ้แล้วเนี่ย ห้าดอก โอเค Final Defense ด้วย เรียบร้อย ผมน่าจะเละนะก่อน เอ้า ชนะเฉย น้าเพราะอะไรวะเนี่ย น้าเพราะโล่ห้าพันกว่า ไอ้เหี้ยมโล่หนักมาก โอเค ไหวอยู่ น่าจะชนะเพราะโล่นี่แหละ โล่ถึก healing แล้วก็พิษ พิษ สองพัน กว่า แกแพ้ผมเพราะพิษนั่นเองนะฮะ ผมต้องไปพิษให้หนักกว่านี้ แค่นี้ไม่เพียงพอแล้วล่ะ ผมจะไปสายพิษด่วนๆเลยตอนนี้ พิษจ๋า โอเค แปะพิษ แล้วก็เดี๋ยวจะไปหาพิษอย่างเดียวเลย แปลงพิษ แล้วก็เอา เอ่อ magic magic defense แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าจะเอาพิษอีก เหลืออีกสี่ท่านนะ ไอ้นี่อัศวินโต๊ะกลมโล่เขียวนะ เป็นโล่เขียว healing โล่แปะพิษ แปะพิษ โอเค damage หลักของผมคือพิษทุกคนเมื่อกี้ สามพัน กว่าหน่วย เกมยื้อ ยิ่งยื้อ ยิ่งชอบ damage เสริมก็คือ Shield Smash อ่ะ เจอคุณพี่คนนี้ รอบนี้เมื่อกี้เขาเกือบชนะผม แต่รอบนี้ผมจะสวนกลับให้เละเลยนะฮะ โอ้ ผมตีเขาไม่เข้าเลย จริงเหรอ เดี๋ยวมาดูกันนะ โล่กูหนาเว้ย ผมมีพิษแล้วก็มีโล่แล้วก็มี healing โล่เขาหนากว่าผมแต่มันก็แค่ภาพรวมในตอนนี้เท่านั้นแหละพ่อหนุ่ม มา เดี๋ยวผมจะสวนคืนแล้วนะฮะ เลือดผมยังไม่ทันลดเลยทุกคน เอาไม่ใช่ อันติผมยังไม่ทันขึ้นเลยนะฮะ พิษ สามพันแปดร้อย โอเค แปะพิษครับ อันนี้ทุกครั้งที่มีการ Recovery จะมี Damage มาเพิ่ม มันดีอยู่แล้ว อันนี้ทุกครั้งที่มีการแปะ สิบ Freeze ก็จะมีการแปะพิษ มันก็ดีปะอืมอืม เดี๋ยวผมจะเอาเจ้า Spirit Contract ตรงนี้จะได้เพิ่มเลือดขึ้นมาอีก จะได้ถึกขึ้นนะ แล้วก็ถ้า Spirit อยู่ในสนามมันจะมีการช่วยแปะพิษแล้วก็ได้โล่ไปเรื่อยๆ จะทำ damage ได้ดีขึ้น อ่ะ คุณพี่อัศวินฮิวครับผม เมื่อกี้แกชนะผมใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด ตอนนี้เหลือทั้งหมด สาม นอ น่าจะมี skill ทองกันหมดแล้วเนี่ย โอเค ดูจากทรงแล้วผมน่าจะชนะแบบขาดลอย damage แกน้อยนะ เขาน่าจะโดนพิษผมอัดเละเนี่ย พิษพันสาม Shield Smash พันสามผมชนะนะ คิดว่านะ เลือดกูเหลือครึ่งเดียวแล้วไอ้เวนโลแอดไม่รอดครับผมว่าเอ้ย เอา Spirit Contract แล้วก็เอาแปะพิษมากกว่าเดิม แล้วก็ตรงนี้เป็น Healing ใช่ป่ะ เอา Healing มา อืม ไอ้นี่ตีติดคริไม่ต้องการนะ ไอ้นี่ ulti จะแรงขึ้นไม่ต้องการอยู่แล้ว ไอ้นี่เลือดเยอะขึ้น Spirit Contract อีกหนึ่งชิ้น ไอ้นี่จะเป็นการช่วยฮิวเพิ่มขึ้นอีกจากเลือดที่เสียไปวิละประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ชอบ แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าจะเอา Poison Control ตรงนี้นะ ตอนนี้ข้อเสียของตัวละครผมก็คือ Spirit ยังไม่ถึก เดี๋ยวมาดูเลือด Spirit กันนะ เลือด Spirit ของผมเท่าไหร่ พันสี่ร้อย นะ โอเค คนนี้ผมน่าจะชนะทุกคน ถ้าเขาไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ โอเค เลือดสปิริตกูแตกแล้วนะ กี่ดอก ห้าดอก ตุ้ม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  โล่ครับ โล่มา โล่มา โล่ติดพิษ โล่ติดพิษ ผมกำลัง โอ้โห ไม่รอด แต่เขาก็ไปพ่ายแพ้ คุณพี่อัศวินฮิว มา เหลือหนึ่งคนตอนนี้ขอไปให้สุดเลยก็แล้วกัน ไอ้นี่เพิ่มโล่มาทุกๆยี่สิบ ไอ้นี่ถ้าเกิด Recovery ก็จะเป็นการทำ Heal Damage เอามา ผมเหลือห้า อืม ไอ้นี่ขโมยเลือด ขโมยเลือดมาดีไหม เพราะว่าของแกไม่มี Magic Damage อยู่แล้วทุกคน ขโมยเลือดเล็กน้อย ได้นิดเดียว ไม่ขโมยเดี๋ยวผมเอาเจ้า Magic Defense ตรงนี้แล้วกัน ต่อให้ผมแพ้เขา ผมยังมีโอกาสอีกรอบนึง แล้วก็ถ้าเกิด Damage ของเขาหลักๆเป็น Magic Damage ผมจะกันได้เยอะเลยนะ ไหนขอดูหน่อยสิ เอช พี Strike อ๋อ โอเค Magic Magic หลักๆ Attack ของเขาคือ Physical Damage ของเขาคือ Physical Damage อันติก็จะเป็น Magic Damage โอเค เจ็ดสิบเอ็ด หน่วย ไม่ ไม่แรง ไม่แรง อ่ะ ผมอาจจะมีโอกาสสู้ได้นะฮะ ไม่รอดว่ะ แตกเรียบร้อย แต่ถามว่าอัศวินโต๊ะกลมกับผมโหดไหม โคตรโหดเลยล่ะ โอเค ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมครับผม แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม เจอกัน วู้ฮู้ อย่างโหดนะฮะ